30 ใบ
990น่ะ30ใบ
เออ 990 909
แล้ว แล้ว แล้วทั้งใต้ล่ะ ทั้งใต้จะได้
ตั้งแต่บ่ได้ซื้อ
อุ้ยเสียดายแฮงเดี๋ยวนะสวัสดีครับ
มีแต่หมู่
สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
งวดที่แล้วเพิ่นให้มา990
อืม
ไผให้ครับ
ในความฝัน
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 พ่อใดให้ครับ ในความฝัน
ว่าจับจุดบอกบัดนี้ก็ ซื้อสั่งลอตเตอรี่แล้ว990บัดนี้มาคืนสุดท้ายมาฝัน มันบ่ออกดอก990เพิ่นน่ะมันสิออก18เพิ่นว่า
เอ้า
มาฝันมาอีก
ฝันมาอีกเลยบ่ได้ <laughs> ได้แต่ลอตเตอรี่990งวดนี้มาฝันแล้วงวดนี้
อืม
บ่แม่นตาเสตาจันบ่ไปบอก990น่ะ
ฮะ จับจุดบ่ออกกะซั่นสิดลใจให้มาบ่
มากี่รอบแล้วครับมานี่ครับ
โอ้มาเป็น มาตั้งบ่ได้มาดนแล้วตั้งแต่2 เดือน3 เดือนแล้ว
มาขอกับตาเสตาจันนี่นะครับ
บัดนี้ งวด18มันมาตรงกับเพิ่นบ้านเลขที่เพิ่นพอดีนะ 18
บ้านเลขที่
ครับ งวดที่แล้ว
ได้น้ำ
งวดนี้ก็ได้แล้วมัน
ฝันบ่ครับหรือจังได
ฝัน
ฝันยังไงครับ
ในเลขสิออก54ได้อเพิ่นนะ
หึ
คำว่าเลขสิออก54
โอ้
54งวดนี้
วันที่1ธันวาคมนี่บ่ครับตอน
สั่งแล้ว
อ๋อ
สั่งแล้วมาเอาเลขนี่นะสั่งเพิ่นไว้นะ
ครับ
สั่งน้อง สั่งน้องเพิ่นไว้
คือได้ยินว่างวดที่แล้วน่ะซื้อไอ้
990
990ซื้อแต่ลอตเตอรี่บ่ครับ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่
จักใบครับงวดที่แล้ว
เล่า30ใบมันมีแต่หมู่ได้คนละแสนสองแสน
อืม
เจ้าของมาฝันคืนสุดท้าย
อืม
ฝันขึ้นสุดท้ายได้ตัวไหน
18
ได้เลยไปทุ่ม 18เลย
โอ้ย
ที่ทุ่ม18ตัวละหมื่น
18ตัวละหมื่น
ทุ่ม 18ตัวละหมื่น
ได้
ตายตัว
บัตร 19เพิ่นบ่ได้ทุ่ม
90บ่ได้ซื้อ
โอ้แต่ว่ากับลอตเตอรี่ 30 ใบมัน
เราว่าลืมเลยเนาะ
ตายซื่อๆ
ออกบนซื่อๆเนาะ
แม่น
ถ้าออกล่างก็สิได้หลายอยู่
ตายตาย
บ่แม่น
หมดเลย งวด จักมีบุญในกรรมบ้าง
มือบนแต่กำบังเนาะ
แม่น
มีบุญได้กำบัด
โอ้ยได้ปกติต้องได้กินหมูเค็มมา2,000คูณ2,000ก็ได้เป็นล้านแล้ว
อืม
ปะโถ
แย่เลย
990 2,000คูณ2,000ได้เป็นล้านนี่นี่
เป็นล้านเลยเนาะพันหนึ่งก็500,000
ครับ ติดอิหยังล่ะครับผม
ฮะ
คือบ่เอาใต้ดินเนี่ยติดอิหยังอยู่
เป็นจังไดดอก มันมั่นใจได้เพิ่นว่ามันบ่ออกดอก990เพิ่นว่านะ
โอ้
มันสิออก18เพิ่นว่า
มันจะออก18เด้
ทุ่ม 18เลยฝัน
ครับ ตอนที่นี่ ได้14แม่นบ่
ได้ งวดนี้นะมันออก14
ครับ
แต่งวดนี้ตัวนี้ มาชัวร์
ตัวใดครับงวดนี้
งวดนี้
เพิ่นฝันแล้วบ่ครับ
งวดนี้ฝันแล้ว
วัน
ฝันแล้ว
ฝันแล้วเพิ่นไปบอกแล้วบ่ครับ
บอกเลย
นี่แน่นอน
ยังอ่ะ
ตัวใดนะครับ
053 735 554 เน้นที่
บ่เน้นตัวนี้ซื่อนี่ เน้นตัวนี้
เน้นตัวไหนนะครับเน้น 54
เน้น 554
554 354
554
54
354
3
45
แต่มันบ่มีนะตัวนี้นะ
34กันไว้53 35กันไว้
แล้วกลับไปกลับมาสินะ
ซื้อกลับไปกลับมานะครับเนาะ
แต่ตัวนิ่นนี่คือ54
54
54 จักใบแล้วครับนี่
โอ้สวัสดีครับ
จักใบนะครับ
คือได้ของดีแท้นี่
ตัวนี้หกสุด
หกสุด 65 30
หกชุด 30ใบ
30 ใบ
30 ใบแล้วครับ54
มันก็สั่งอยู่นั่งรอง
นะครับ
หาซีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่นะ แม่น
งวดที่แล้วเฮียเราซื้อ
สวัสดีครับท่าน
งวดที่แรกเราซื้อ990 30 ใบ
ว่า
30ใบ
ว่า
ตัวนี้
990
แมน
งวดนี้ดิ
54
54ได้แล้ว 30ใบแล้ว
54
เราได้มาแต่ใส่เด็ก
จักเราว่ามีคนกระซิบบอกเรา
อันนี้ สั่งอยู่นั่งรอง
โอ้สั่งอยู่นางรองนี่อีก
ตัวนี้ตัวตรง ตัวตรงมาเลยสิแวะ
ครับ
เอานี่นะ
ครับ
ตัวนี้แหละตัวที่แมนเลยนะ
นี่ใส่เบิ่งน้ำแน่
ตัวที่แม่นเลย
เออตัวที่แมนเลย
5445
ใส่
พุ่น54เต็มอยู่พุ่น
บาดสมัครคักแท้
54 45สั่งไว้แล้วครับ
อ
5445
เอือ
ม
สั่งไว้ทุกอำเภอแล้วบ่ครับตัวนี้ ฮะ เฮีย
ตามหาทุกอำเภอ
มองนี้
5445สั่งไว้ทุกอำเภอแล้วบ่
แผง นี่กวดเบิดแล้วบ่นี่แผงนี่
ล่าอย่างเดียว
นี่เราขี่รถล่า
บ่
ขี่รถล่าเลยนี่
ล่า 54
ที่รถหาเลย
54นี่
บ่
อืม
โอ
เออล่าที่มัก้
มีหมดได้เก็บกวดเกลี้ยงเลย
อ๋อนั่นนี่แหละ
ครับ
5445เขาอยู่ทั้งใดนี่
อยู่ บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์
เอ้าอยู่บุรีรัมย์นู่นนะ
นี่แค่นี้แหละที่บอกนะ
ครับ
ที่บอกนี่แหละ
บอกเพิ่นแล้วบ่นี่
บอกแล้วบอกแล้ว
มาขอเพิ่น
มีตัวอื่นอีกบ่ครับ
มาขอแล้วเนี่ย
ฮะ
มีตัวอื่นอีกบ่นอกจาก
อ๋อ
โอ้ยผมบ่ซื้อหวยหลายตัวมีแต่
54 ตัวเดียวเลย
ตัวนี้เอง
ตัวเดียวเลยเลขสามตัวเด้
แมน
5445
354
354
354
354นั่นหยังนั่น
อืม
ไหน
นั่นเพิ่นเขียนไว้ให้เบิ่งแล้วตัว
นั่น
เอ้า
นั่น
อ้าว
เอา
354
ห้องไผ่
พูดอะไรละเขียน
354ไผน่ะ
ได้เขียนไว้
มาที่เนี่ย
ผู้ใดนั่น
ห้องไผ่อีกนี่
ฮะ
มันคือตรงกันคักแท้
354 นี่ตรงนี้
เอ้า
ฮะ
ตะหนวดตะหนวดตะหนวด
จะนวดจะนวดจะนวด
เพิ่นเขียนไว้กระดานนั่น
ฮะ
จะนวด
โอ้อยู่หมอง
เอา
มอง
นี้เลย
เอาเฮียคอยนะเฮีย
354
ชี้เลยชี้เลยเฮียชี้ชี้
นี่แหละมองมัน
ฮะ มองมันนะว่า
ของแท้ของแท้
เอาจัดไปเลยพี่น้องเอ้ย
จัดไปเลยนะครับ
จัดเลย
โอเค
354
มาจาก
เอาเสียใส่เนาะเสียเนาะเสียมาจากไหน
มาจากบุรีรัมย์
มาจากบุรีรัมย์
ครับ
เต่าแก่อหย่างเนาะ
นี่แหละ
โอ้
พี่น้อง
อืม
ไหนโอ
จัดตัวนี้เลย
้ยจัดให้เลย
อืม
จัดเลยตัวนี้แหละ
354
นี่แหละ
อืม
ไม่ต้องไปจัดอย่างอื่น
อืม
เอาตัวนี้ตัวเดียวแล้วบ่ครับ
นี่จัดตรงนี้ไปเลย
ตัวเดียวเลย 354
อืม
โอ้อันนี้งวดก่อนรุ่นน่ะ
งวดก้นก็ได้ตัวนี้นับเลยนี่
อันนี้เราไม่ได้เขียนนี่ผู้ใดเขียนไว้มาตรงกันกับของ
นี่ตัวนี้นี่
นี่ของเราตัวนี้354เนี่ย
เรา
นี่แหละ
จะนวดจะนวด
จัดไปเลย
จัดเลย
จัดเลยจัดเลย
มองมันเลยนี่
จัดให้หนักจัดให้หนัก
มองมันเลยบ่ครับ
จัดให้หนักมองเลย
อืม
ได้เสีย
354
50,000เลยงวดนี้อ้าว
ได้เสียหาหมื่น
อ๋อขอบคุณหลายครับผม
ไปแล้วติ
ครับ
ไปแล้วติหาลงทุนไปแล้ว
กลับเลย
ลงทุนเท่าไหร่ครับงวดนี้
50,000
50,000
50,000แล้ว ยังบ่พอติดิ
ไกลๆแล้ว
เฮ้ยหลุดปากงวดนี้แล้วว่า
รวบปากเลย
งวดนี้ยังบ่พองวดนี้ยังบ่พอ
ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ
เสียดายแล้วงวดที่แล้วเนาะ990
อีพอตัวเดียวบอกแล้วขนลุก
อืม
หมูได้คนละ200,000 300,000เอ้ย
อืม
พอก่อน 2-3 มื้อหวยออกฟันเลยบัดนี้
อืม
เลยบัดนี้ หมู่ก็โทรมาถามได้บอก ตัวทิ้งแหละบัดนี้ถึงงวดขึ้นสุดท้าย
ครับ
มันบอกออกดอก990เท่านั้นมันสิออก18
อืม
โอ้ยขึ้น
เฮ็ดให้เฮาเพี้ยนไว้นำเนาะ
โอ้แค่นี้เนาะกะว่าสิต้นละหมื่นพุ่นเลยกะไว้ตั้งใจไว้แม่
ที่ซื้อ990เนี่ยตัวละหมื่น
เออ เอ้าทยอยซื้อเลยแนวแถวชลบุรีทยอยซื้อหมดเลยเนี่ย
ถ้ามันออกมาจะได้จากล้านนะ
งวดนี้ เพื่อให้อีกแน่มาที่หลัง
นี
นี่เพื่อให้เบิ่งแน่นี่ลอตเตอรี่นี่
่ ต้นนี้มันบ่แม่นต้นตรงต้นนี้ต้นกลับไปซื้อต้นนี้บ่แม่น
เออ โอ้ต้องกลับซื่อๆ
ตัวตรงคือต้นนี้ที่สร้างนั่งร่อง
โอ
ตัวตรงอยู่หม้องนี้
้
ครับ
นี่
โอ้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 
354
นี่แหละต้นนี้มองมาเลยที่นี่นี่นี่
โอ้โอ้ มองมันเลยตัวนั้น
แล้วว่าตัวนี้กวดเรียบแผงใดกวดเรียบ
กวดเรียบ มีแสดงกวดเรียบ
มีทุกแผงขวดเรียบ
อืม
เฉพาะต้นนี้นี่นี่
อืม
กวาดเรียบ
ครับ
โอเคตามนี้นะครับ
โอเค
ครับ
ตามนี้ละเดี๋ยวขอถ่ายรูปแน่หน่อยนึงเอา
ครับ
ครับ
วันดูเอาพื้อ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  นี่นี่ของแท้เลยว่ะเท่นี่หนึ่งสองสาม เปิดอีโถ
ครับโอเคโอเคครับ
94 เอ้ย
4
54
4
ตัดเล่นเอาบ่ครับเสีย
ฮะ
อันนี้
เน้น
54 45 ถ้าแม่นสองตัวนี้ที่
จัดไปเลย
จัดเลยบ่ต้องกลับเลย
เน้นตัวใด
ฮะ
บ่
ถ้าสองตัวเน้นตัวใด
เน้นตัวนี้มองมาเลยทีนี้มองไหนครับ
ใช่สองตัวเนี่ย
มองมาเลยทีนี้
อืม
บ่ต้องกลับเลยนี่
บ่ต้องกลับเลยติ
กลับเลย
เขาจะกลับไปกลับไปแล้วไปไม่ซื้อนี่แต่ตัวนี้โต้ตรงเป๊ะเลยนี่
บ่ ต้องเปเลยบ่ต้องให้กลับ
บ่ต้องกลับ
แม่น จังสี่เลย
โอ้ จังซี่
นี่นะ
นั่นแหละ
นั่นละนะครับ
เสียบุรีรัมย์เสียบุรีรัมย์ครับ
354นะครับผม354โอ้จัดหนักจัดเต็ม อยู่ใส่รถ ดึงเอาบัดสุดโตสู้แผง ดึงทุกแผง5445ตัดเสียดายเนาะ โอ้เอาเบิดเลยติ
หมดแล้ว
หมดแล้วบ่ หมดแล้วบ่เจ๊
ยังจ้ะ
หมดแล้วบ่5445นั่นน่ะ
แกเหมาไปหมดแล้ว
แกเหมาหมดแล้วบ่
แกสั่งไว้เนี่ยน้องมันมาเอามาให้
อืม
แกสั่งโดยเฉพาะแกโทรมา
ครับ54เนาะตัวตรงแล้วเนาะ
สงสัยมั้งล่ะแกซื้อนะคะ
ครับ สลายงวดที่แล้วเนาะ990แล้ว
อ๋อยังว่าอยู่เล่าแต่18ว่ะ
อืม อืม
โอ้มันต18แกมาฝันเอาวันสุดท้ายตัวละกี่พันวะแก
อืม
ชวนหนูเอี่ยวด้วยไม่ยอมเล่าอันเก่า
อืม เนี่ย
เวลาบอกว่าให้ฝันอันแรกให้เอาอันแรกอันใหม่อะติดไว้หน่อยเดียวพอ
อ๋อ
แกฝันตลอดเลยนะแกฝันได้
แกเป็นคนฝันแม่นบ่
แกก็ฝันแม่นแกฝันเป็น
ฝันแม่น
อ่า
ตัวเลขเด็ก
เนี่ย
ถ้าฝันไม่เป็นตัวเลขแกไม่เอาเด็ก
ฝัน
อืมแกฝันเป็นตัวเลขแล้วบ่
จ้า เมื่อที่แล้วก็เสียดายก็
990แกยังเว้าให้ฟังเลย
แกว่า
เนาะ
แกว่า
เก้า
หวยออกได้2 วันแกฝันน่ะ
ฝันต่องวดเลยเนาะ
จ้ะบอกให้เอาอันแรกอันแรกต้องไม่รู้กี่รอบแล้ว
งวดนี้แกก็ฝันได้แล้ว
ก็อันนี้แหละที่แกให้เนี่ย
ที่354เนี่ย
ใช่ไหมล่ะ สามตัวเนี่ยอะไรในสามตัวอะไรแก
354
จ้ะ
ฝันได้เป็นตัวเลขเลย
จ้ะ
ซื้อทุกแผงดึงทุกแผงเอาให้เกลี้ยง เสียดายแห้งน้ำงวดที่แล้วเนาะ
จ้ะ
ลองตามดูเด้อเสียบุรีรัมย์ อาเซียบุรีรัมย์
ลงที่นี่แล้วเนี่ยยังไม่ทันอะไรเลย ตายแล้ว
จะไป
ครับเรียกมาอีกแล้ว
นู่นพ่อกลับแล้วเห็นไหมแต่ไม่งั้นก็ไม่ทันนะนี่
54 54 เรียกมาทุกแผง
เดี๋ยวแกมาซื้อเลยแกมาซื้อเดี๋ยวหนูจะนอนกั้งไว้
นะครับ 54เรียกมาทุกแผง เอานะครับ
พ่อจะกลับแล้วเห็นว่ามันเกือบไม่ทันเนี่ย
เฮียบอกว่า
โอ้ยอยู่งานศพ
54 นะครับ
เออก็ไปขาย
เรียกมาทุกแผงเอาดึงมาเลย54เฮียแกบอกว่า
เดี๋ยวแกถาม
เหมาหมดอ้าว
จอดแล้วนุ่น
เหมาเลย
เดี๋ยวแกดึงเอง
เมื่อกี้จุดธูป
อิ่มแล้ว
ชุดละ5 ใบ
เหมาทุกแผงนะครับผม
54 54 7 54 2 54
เฮียบุรีรัมย์
นี่
8 54
453นี่ตรงเป๊ะกระเดะกระเดะ
453 354
เอาเลย 453เช็ค
453 354
453 นี่
354
นี่พ่อ
อะไร 354อยู่ไหน
3ก็ต้องเป็น354
354 454 154
อ่ะนะครับผม
4554ว่ามันคือดังมาก
ลองไปนำไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับผมเสียบุรีรัมย์นะครับ354นะครับผมงวดที่แล้ว990นะครับงวดนี้ได้354อ่ะ ขอให้ท่านโชคดีนะครับผม1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ